การยิงปะทะกันระหว่างกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบกับทหารค่ะ แล้วเขาล้อมการปะทะกันอยู่เนี่ยตั้งแต่บ่าย 3ข้ามวันมาจนถึงเช้าอีกวันหนึ่งเลยนะคะ ยิงปะทะกันอย่างต่อเนื่อง ยิงปะทะกันอย่างดุเดือด คนร้ายเนี่ยมีทั้งปืนอาก้า มีทั้ง M16 งานนี้มีคนตายด้วยนะคะช่วงหน้ามาดูค่ะ
ปลุกยากทุกเช้าเลยค่ะ แต่มีอย่างหนึ่งนะที่ช่วยปลุกเด็กๆได้ นูเทลล่า เฮเซลนัทคัดสรร ผสานโกโก้ชั้นดี สู่รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ นูเทลล่า เริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสุข ให้ประสบการณ์เป็นสิ่งเดียวที่พวกเขาเก็บกลับบ้าน ขอแนะนำ Family Guard สเปรย์กำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์และฆ่าเชื้อโรคบนพื้นผิว ช่วยกำจัดเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย 99.9%เพราะทุกช่วงเวลาล้วนมีความหมาย Family Guard SC Johnson
อีกคันของพลังแกร่งเหนือนิยาม แรงเร้าใจ ยกระดับทุกประสบการณ์ขับขี่ Hilux Revo GR Sport ใหม่ ซื้อวันนี้รับข้อเสนอพิเศษถึง 31 มกราคมนี้
เตาไฟฟ้าอิเล็กทรลักซ์ช่วยรังสรรค์ให้ทุกเมนูคงรสชาติที่ดีจากวัตถุดิบธรรมชาติ ให้ทุกมื้ออร่อยและมีคุณค่า เพื่อให้สิ่งที่เรารักอยู่กับเราไปอีกนาน Make it last Electrolux
ครั้งแรกของโฟโมสใหม่โฟโมสมัลติเกรนผสานธัญพืชรวม ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้อง และอื่นๆ พร้อมโกโก้แท้ สารอาหารหลากหลาย ใหม่โฟโมสมัลติเกรน ลองเลย
เมื่อก่อนก็ไม่เห็นแต่เนี่ยยิ้มทีริ้วรอยมาแล้ว
ต้องไฮยาลูรอน New Generation ทรงพลังกว่าด้วยไฮยา 3X Filler ผิวดูอิ่มฟู รู้สึกริ้วรอยดูลดเลือน ลดโอกาสเกิดริ้วรอยใหม่ไฮยาลูรอน 3X Filler จากยูซริน
ที่ PTT Station เป็นที่เกิดเรื่องราวดีๆ เป็นที่ที่มีน้ำใจ เป็นได้ทุกอย่าง เพื่อเป็นตรงกลางเติมเต็มให้เราได้เจอกัน PTT Station เติมเต็มทุกความสุข
ว้าว กาแฟเขาช่อง 3 in 1 สูตรน้ำตาลน้อย หอมกลมกล่อมเหมือนเดิม โอเค เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
โรลเลอร์โคสเตอร์รสชีส peak peak กินท่าแรปท่าเสริงท่า ถ้ามีคุณท่าไหนก็อร่อย
ครั้งแรกของผงซักฟอกเอเซนส์ถุงเดียวได้ทั้งซักสะอาดและนุ่มหอม ใหม่ Essence Expert Care ซักสะอาด นุ่มหอมช่วยลดกลิ่นอับ สะดวกคุ้มค่า ต้อง BSC Essence
ผักสด
เมื่อเกิดอาการแสบร้อนกลางอก ร่วมกับเรอเปรี้ยว และอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อน ใช้กาวิสคอนดูโอแอคชั่นไม่เพียงลดกรด แต่ยังสร้างชั้นเจลป้องกันกรดไหลย้อน กาวิสคอนดูโอแอคชั่นรักษาอาการเนื่องจากกรดไหลย้อน ผลิตจากประเทศอังกฤษ
นี่ใช่ไหมคือความรัก
ใช่หรือเปล่า
ใช่ ไม่ต้องกังวลว่าเชื้อโรคจะเข้าปาก ใหม่แปรงสีฟันเด็กโคโดโมที่ช่วยลดการสะสมไวรัสแบคทีเรีย และช่วยลดการสัมผัสเชื้อโรค มั่นใจยอดขายอันดับหนึ่ง
มาเป็นครอบครัวโคโดโมะกันนะ
พี่แบงค์หยุดก่อน ท้าลองโรบัสต้าตัวใหม่ที่เข้มสุดขั้ว
หอม เพราะคั่วสุดเข้ม ระเบิดรสชาติ เข้มสุดขั้ว
ท้าลองมาเข้มสุดขั้วด้วยกัน
ใหม่เนสกาแฟกระป๋องโรบัสต้าแบล็กโรส
ใหม่ใช้ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มเดอะปารีชุดสวย หอม เหมือนอาบน้ำหอม ล็อกความหอมเข้มข้น 6 เท่า หอมนาน 30 วัน เดอะปารี
เมื่อไอแบบมีเสมหะ ใช้แนกลองเม็ดฟูละลายเสมหะยังมีประสิทธิภาพ มีตัวยาอะเซทิลซิสเตอีน 600 มิลลิกรัม เม็ดฟูละลายเสมหะบรรเทาอาการไอแนกลองผลิตในเยอรมนี
บ้านปลอดเชื้อ รับความเฮงในปีเสือนี้ พร้อมลุ้นทองคำมูลค่า 5,000 บาท 10 รางวัล แจกทุกวันถึง 24 กุมภาพันธ์นี้
เพราะเขาเป็นเด็กโภชนาการจึงสำคัญ HiQ UHT พัฒนาสูตรเฉพาะเพื่อลูกวัยเรียนรู้ วิธีคือว้าว เตรียมโอ้โห HiQ UHT แม่ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
นี่คือ ORA Good Cat กับชีวิตที่ smart ขึ้น นี่ นี่ และนี่ อนาคตอะพร้อมแล้ว แล้วคุณล่ะพร้อมหรือยัง ORA Good Cat
เพราะรอยสิวต่างจากจุดด่างดำทั่วไปต้องดูแลให้ตรงจุด ใหม่ Eucerin Anti Acne Mask Serum เซรั่มลดรอยสิวที่มีไทอามิดอลช่วยลดเลือนรอยสิว รู้สึกรอยสิวดูลดลงใน 2 สัปดาห์ ใหม่ Anti Acne Mask Serum
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟวันนี้ค่ำก็กินเนเจอร์กิฟอยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้อยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
เนเจอร์กิฟเนเจอร์กิฟต้องเนเจอร์กิฟมีขายทุกที่ ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟวันนี้ค่ำก็กินเนเจอร์กิฟ
นี่คือผู้หญิงที่ดื่มกาแฟเนเจอร์กิฟ
พี่สาวครับ
และถ้ามีคอลลาเจนด้วย เนียนเลย คอลลาเจน coffee จากเนเจอร์กิฟ
กี่ปีแล้วเนี่ย
ผมสวยๆแบบนี้จะอยู่กับเราไปอีกนานไหม
ไม่ต้องกังวล ลองนี่ ใหม่ซันซิลเฮอร์เบิลฟิวชั่นสมุนไพร สารสกัดโสม และสารสกัดมะคำดีควาย ช่วยลดผมขาดร่วง ดูดำเงางามซันซิลเฮอร์เบิลฟิวชั่นผมสวย เวลาก็ทำอะไรเราไม่ได้
สนับสนุนโดยน้ำเกลือซอฟคลีนนอร์มอลซาไลน์ตัวยาโซเดียมคลอไรด์ขวดใสฉลากฟ้า
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายนะคะมีเหตุปะทะเดือดเกิดขึ้นที่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสค่ะเป็นทหารปะทะกับกลุ่มก่อความไม่สงบนะคะเขาบอกว่ายิงกันรัวประหนึ่งว่าอยู่ท่ามกลางสงครามเลยค่ะ